สีขาวครับ ชิงจังหวะทิ่มสูง สีแดง กิน สีแดงเอาม้าขึ้นมาจับเบี้ย สีขาวใช้ม้าผูก สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงขยับม้า สีขาวเดินเม็ดมาผูก ฝั่งสีแดงใช้เรือกินม้า สีขาวโดนสีแดงใช้เบี้ยกิน และสีแดงใช้ม้ากินโต้ตอบกลับมา สีขาวเดินโคนผูกเม็ด ฝั่งสีแดงกำจัดเบี้ยสูง สีแดงทิ่มเบี้ยคู่ขนานสกัดไว้ สีขาวเดินโคนคู่ ฝั่งสีแดงขยับโคนขึ้นมา จากนั้นสีขาวโยนเม็ด สีแดงไม่กิน สีขาวขยับเรือจับโคน สีแดงใช้ม้าบังไว้ สีขาวกิน สีแดงกินรุก สีขาวหลบ สีขาวขยับเรือ สีแดงเดินโคน สีขาวใช้เม็ดกินเบี้ย สีแดงใช้เม็ดกินเม็ด สีขาวถอยม้ากลับ ฝั่งสีแดงเอาม้าขึ้นบุก สีขาวกินรุก สีแดงถอยกิน สีขาวขยับเรือไปดักหลัง ฝั่งสีแดงพัฒนาโคนขึ้นมา สีขาวขยับเรือจับเบี้ย สีแดงกินเบี้ยริม สีขาวกินรุก สีแดงหลบ สีขาวเดินโคน สีแดงถอยม้ากลับไปกิน สีขาวใช้เบี้ย สีแดงกิน สีขาวใช้เรือกินคืน ฝั่งสีแดงใช้เรือรุก สีขาวถอย สีแดงรุก สีขาวถอยหลบ ฝั่งสีแดงถอยโคนกลับ จากนั้นสีขาวตีรุก สีแดงบัง สีขาวใช้เรือกินเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยโคนไปกัน สีขาวขยับเรือ สีแดงเดินโคน สีขาวกิน สีแดงกินหงาย สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงขยับเรือ สีขาวเอาเรือกัน สีแดงกินเบี้ย สีขาวขยับเรือลงมา สีแดงเดินโคน สีขาวยืดหลบ สีแดงปิดเกม ลุกจน